หนุ่มบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สุดงงหลังโดนทัวร์ลงถูกไล่ด่าเผยไม่โกรธพร้อมชวนดาราใส่เสื้อเหลืองชมพูรับเสด็จวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะจากกรณีที่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ประกาศลาออกจากมูลนิธิที่ต้องการต่อสู้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมประกาศช่วยชาวไทยพร้อมใจใส่เสื้อเหลืองมาร่วมเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดพระแก้วในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะล่าสุด 28 ตุลาคม 2563 บิณฑ์ได้ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กว่าไม่เข้าใจว่าการที่ตนออกมาปกป้องสถาบันเป็นความผิดร้ายแรงจริงหรือจึงทำให้คนออกมาโจมตีหรือว่าทัวร์ลงทั้งที่ก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เทิดทูนสถาบันซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ตนคนเดียวมีประชาชนอีกหลายสิบล้านที่เห็นด้วยหากตนทำสิ่งไม่ดีเช่นการไปปลุกระดมให้คนเกลียดคนนั้นคนนี้ก็ว่าไปอย่างนี้แค่ปลุกให้ทุกคนลุกมาปกป้องสถาบันเท่านั้นไปขุดคุยผมมาทุกเรื่องตนไม่โกรธแค่อยากจะถามว่าเป็นอะไรนักหนาเข้ามาด่าว่าไม่เข้าใจถ้าจะโกรธผมเรื่องนี้ที่ว่าคนชูนิ้วกลางผมไม่ว่าแต่ถามว่าถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นในวันนี้ผมก็เชื่อว่าทนไม่ได้เหมือนกันแต่ขอถามว่าผมจะเข้าไปตบจริงหรือผมกล้าเหรอผมแค่โมโหแค่ตรงนั้นพวกคุณไปบิดเบี้ยวบิดผิวว่าผมจะตบเด็กที่ชู3นิ้วซึ่งไม่ใช่การที่น้องๆชู3นิ้วก็เป็นเรื่องของน้องที่จะไปเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องเผด็จการการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของน้องผมไม่ว่าและขอว่าอย่าเอาเรื่องของผมไปยุ่งกับเด็กเพื่อเอาทัวร์มาลงที่ผมโดยบินยังกล่าวอีกว่าขณะนี้เริ่มจะบานปลายออกไปแล้วแต่ด้วยความซื่อสัตย์จริงและจริงใจของตนกับคนไทยทั้งประเทศการเอาพระบรมฉายาลักษณ์มาฉีกอันนี้คือมันไม่ใช่ต่อไปตนจะตั้งสติใครจะทำตนไม่ยุ่งปล่อยให้เป็นเวรกรรมตนนั้นขอก้าวเดินตามความตั้งใจคือรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์และอยากเชิญชวนทุกคนออกมาร่วมกันรวมทั้งดารานักร้องอาชีพไหนก็ตามไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนจ้างหรือไม่มีคนจ้างเพราะมันไม่ใช่ประเด็นถึงตอนนี้เราต้องชัดเจนเราไม่ฝักใฝ่การเมืองสีใดสีหนึ่งแค่สีเหลืองสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งเสื้อสีชมพูด้วยเพราะมองว่าเป็นสีที่สบายตาสบายใจเป็นสีที่อ่อนโยนผมเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสวมเสื้อสีชมพูบ่อยมากเราน่าจะใส่กันเพื่อรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านด้วยเราไม่รู้ว่าบ้านเมืองจะไปทางไหนแต่อยากให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยเราจะไม่ต่อว่าหรือเหยียดใครทั้งนั้นวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ขอเชิญชวนไปร่วมเฝ้ารับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดพระแก้วเพื่อให้พระองค์ท่านเห็นว่าประชาชนยังคงรักและเทิดทูนพระองค์ท่านนี่ก็เป็นคำพูดที่บิณฑ์กล่าวไว้นั่นเองค่ะ